เข้าสู่การพบปะเพื่อนพ้องน้องพี่ ไม่ใช่การประชุมใดๆทั้งสิ้น เป็นการเชิญมาทานข้าว ขอให้พวกเราทุกๆคนได้กรุณาปรบมือเป็นเกียรติแก่ดร.ดิเรก แสสมครับ ท่าน มาแทนอธิการบดีวิทยาลัยนครราชสีมามาเป็นเกียรติสำหรับพวกเราในวันนี้
อาจารย์สังคมสายทองผู้อำนวยการโรงเรียนรักษาความปลอดภัยสายทองแล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่
ครับสวัสดีครับผมว่าที่ร้อยตรีธวัชครูโคกวดนะครับ ประธานชมรมบริการและการรักษาความปลอดภัยนครราชสีมา ยินดีที่ได้พบทุกท่านครับ
จะขอให้ทุกคนได้ แนะนำตัวเองสัก
บรรทมสุปยาครับอดีตรองสารวัตรฝ่ายปกครองและการฝึกศูนย์ฝึกอบรมตรวจสอบภาค 3 จม
ดิฉันค่ะสุธาทิพย์โฉสูงเนินค่ะกรรมการบริษัทรักษาความปลอดภัยเมทาวิการแอนด์คลีนนิ่งจำกัดค่ะ
สิทธิกรโสโฉสูงเนิน
สิทธิกรยินดีครับยินดีครับ
บริษัทรักษาความปลอดภัยธีรชัยครับอีกบริษัทหนึ่งครับก็บริษัทรักษาความปลอดภัย TRC ครับ
นายธีรพงศ์นิพิรมมาจากชมรมบริการนครราชสีมา
นายอำนาจ โคชศักดิ์เกศินครับ ชมรมบริการ นครราชสีมาครับ
ค่ะกัญญาณแสงเขียวค่ะ CEO บริษัทรักษาความปลอดภัย JLS ค่ะ
ครับ ผมคมศักดิ์จงสุข นะครับ ประธานบริหารบริษัท ALS ครับ
ผมชนะจันตาครับชมรมบริการนครราชสีมาเป็นที่ปรึกษาของชมรมครับปัจจุบันก็หัวหน้าสำนักงานปฏิบัติการฝ่ายกู้ภัยของมูลนิธิพุทธธรรม31ครับ
โอ้ด้วยความยินดีครับ
TNN 2009 ครับ
TNN
ครับผมรักษาความปลอดภัยครับ
โอเคลูกโอเคคุณตะวันเนาะโอเคครับ
สุริวัลเขียนโพนะคะมาในนามบริษัท TNN 2009 ค่ะ
ครับผมณัฐพรเพชรบุญวงศ์รักษาความปลอดภัยมาสเตอร์พีครับ
ค่ะสวัสดีท่านอาจารย์สังคมแล้วก็ดร.ดิเรกค่ะแล้วก็เพื่อนๆร่วมอาชีพทุกท่านค่ะดิฉันนางปรินทร์คำเพชรค่ะ เป็น กรรมการผู้จัดการบริษัทรักษาความปลอดภัยไทยแลนด์ค่ะแล้วก็เป็นผอ.ศูนย์ฝึกของศูนย์อบรม ไทยแลนด์ค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์สังคมและท่านดรแล้วก็พี่ๆนะคะรักษาความปลอดภัย PSN แล้วก็เป็นผอ.ศูนย์ฝึกพีภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับสวัสดีครับ ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมสมเกียรติครับผมวัชวานจากเกาะครับบริษัทรักษาความปลอดภัย JAG Success 1ครับ
นะครับแล้วก็ สมาชิกชมรมทุกท่านนะครับผมกันตพลแดงกินนะครับ ก็เป็นที่ปรึกษาของบริษัทรักษาความปลอดภัยไทยแลนด์กรุ๊ปนะครับวันนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราจะได้ พบกันบ่อยๆนะครับโดยที่มีท่านอาจารย์สังคมเป็นหัวเรือใหญ่ของพวกเรานะครับก็ขอให้พวกเรา ร่วมใจร่วมแรงนะครับเดินไปด้วยกันในอาชีพรักษาความปลอดภัย
สวัสดีครับ เพื่อนชมรมรปภทุกท่าน มาจากบริษัทรปภมีชำนาญ อยู่ที่ปากช่องเลยอยากจะมา พบปะสังสรรค์ น้องๆตอนนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ขอขอบคุณอาจารย์ที่เชิญผมมา
สวัสดีครับทุกท่าน สมาชิกครับผมร้อยตรีเศรษฐามูลทอง กรรมการผู้จัดการบริษัทรักษาความปลอดภัยผู้พิเศษจำกัด KS
พูดคุยกันแนะนำหรือไปทางในสิ่งที่ดีขอบคุณมากครับ
ผมและท่านดรนะครับแล้วก็กราบเรียนท่านสมาชิกของชมรมและกราบเรียนสมาชิกของ บริการของโคราชทุกคนผมปิยะธนาริกุลกรรมการผู้จัดการบริษัท PPCQ นะครับผม
วันนี้ก็อยากมาทำความรู้จักพี่ๆท่านนะครับฝากเนื้อฝากตัวในนครราชสีมาด้วยครับ
บริษัทชื่อ
บริษัทรักษาความปลอดภัยอนุพลอินเตอร์กรุ๊ปครับ
ชื่อน้ำฝนศรีธมาศค่ะ ดูแลด้านการเงินของบริษัท
สวัสดีครับท่าน อาจารย์ดร.ดิเรกนะครับจากวิทยาลัยนครราชสีมาและท่านอาจารย์สังคมใจทองจากโรงเรียนรักษาความปลอดภัยสายทองนะครับผมนายสว่างทิพย์กิ่งนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท รักษาความปลอดภัยปักธงชัยจำกัดนะครับอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือผู้อำนวยการสถานฝึกอบรมรักษาความปลอดภัยปักธงชัยอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือประธานชมรมผู้ประกอบการรักษาความปลอดภัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้ดีใจนะครับที่ได้พบเจอกันหลังจากที่เราห่างหายกันไปพอสมควรนะครับก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์สังคมที่ได้ดำเนินการประสานงานแล้วก็ให้มี การพบเจอกันวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านได้ ทานอาหารแล้วก็พูดคุยกันด้วยความสนุกสนานเรียบร้อยนะครับ
ขออำนวยอวยพรให้ผู้ที่เป็นเพื่อนพ้องน้องพี่ของ อาจารย์สังคมสายทองและของพวกเราทุกคนในวงการรักษาความปลอดภัยในจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดขอนแก่นจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมมุ่งมั่นปรารถนาจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละสาธุ อาจารย์สังคมสายทองก็ขออนุญาตพวกเราแล้วก็ขอขอบคุณณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ จรปน รปภอีสาน ตรพน.